แจ็คกี้ หลอกพี่ทำไม <laughs> โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Evil Inside นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดให้เล่นบน Steam นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชัน demo นั่นเอง โอเค กดเริ่มเลย New Game ไป โอเค เพื่อได้รับประสบการณ์ที่ดี กรุณาใส่หูฟังและปิดไฟ โอ้ <laughs> ปิดไฟเลยล่ะ
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
เรามีข่าว ด่วนมาถึงจากทางเหนือของรัฐโอเร กอน
Here we have Mary Jane Anderson,
เราจะให้คุณแมรี่เจนอดิสัน
our reporter at the crime scene.
รายงานณสถานที่เกิดเหตุนะครับ ขอบคุณ ค่ะโจพบ
Thanks, Joe.
ศพของโรส
They found the body of Rose,
ผู้หญิงที่หายไป เมื่อตอนวันจันทร์ที่
the woman who went missing last Monday.
แล้ว
Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found.
นิติเวชได้เจอ กล้องใกล้ๆศพ ของเธอและได้พบว่า
Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
สามีของเธอคือฆาตกร และได้ถูกจับตัวแล้ว โอเค เราลืมตามาที่ทางเดินนะครับ แล้วก็เดินแบบเซไปเซมานะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
Hello?
Hi, Mark.
สวัสดีมาร์ค ไม่เจอกันนาน เลยตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ของนาย
It's been a long time since what happened to your mother. That happened many months ago.
ผ่านมาหลายเดือนแล้วดีขึ้นบ้างหรือยัง
Are you better?
Yeah, yeah, sorry.
ขอโทษครับ ฟังนะ
Listen,
คุณคือคนที่ติดต่อกับคน
are you in contact with the afterlife?
ตายใช่ไหม
Yes.
ใช่ ต้องการอะไร
Tell me what you need.
I need you to make contact with my mom.
ผมอยากให้คุณติดต่อกับ แม่ของผมหน่อย เฮ้ย อะไรห้อย โอ้โห อันนั้นแม่เราเหรอ ใช่แม่ไหม โอ้โอ้โอ้เออ ไฟไฟ ใครอะโอเค เราเริ่มมา โอ้โห คือเสียง เสียงเกมนี้ ประตูล็อก
What? I've just fainted and now I'm here?
อะไรอะ เมื่อกี้ฉันเพิ่งสลบไปแล้วก็อยู่ที่นี่แล้ว กลับมาที่ทางเดิมใหม่อีกรอบหนึ่ง ทำไมเมาส์มันช้าจังเลยอะ ปรับได้ไหม ปรับไม่ได้ด้วย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อ่า นี่ไง ไอ้ที่เกิดเหตุ
My mom is dead,
แม่ฉันตายไปแล้ว
my father in prison,
พ่อฉันอยู่ในคุก
and I have to take care of my little brother.
และฉันก็ต้องดูแลน้องคนเดียว ดีเหมือนกันนะ นาฬิกา สี่ทุ่ม ไม่อยากมองข้างบนเลยอะ มันเหมือนจะมีตัวอะไร มีโทรศัพท์มีว่าแต่โทรศัพท์เราหายอะ คือ ผมว่าชั้นสองมีประเด็นว่ะ จากครั้งที่แล้วที่ขึ้นไป พัน เทเลอร์
Mom?
แม่ แม่อยู่ในนี้เหรอ ลาซานญ่า กินได้ปะ
Jackie?
เสียง เสียงเด็กร้องนะครับ แจ็คกี้ แจ็คกี้อาจจะเป็นน้องชาย น้องชายเราก็ได้ วิทยุไม่มีอะไร เกมผีแบบเนี้ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเลยคือ เหมือนกับเสียงทีเล็กอะครับ แบบผีอะมันก็น่ากลัวของมันอยู่แล้ว แต่เสียงที่โผล่มาแวกใส่เนี่ยแม่ง สะดุ้ง สะดุ้งมาก พวก jump scare อะไรพวกนี้โคตรกลัวเลย โคมไฟที่มันหมุนตลอดเวลาเลยนะ โยกไปโยกมา
What the hell?
อะไรอะ ใช่ ใครเปิดประตู มันวิ่งได้ปะ โอ้โห เสียงลงบันได ลงบันไดเหมือนวิ่งเลยวะ วิ่งได้ไหม อ๋อ นี่วิ่ง แทบไม่ต่างเลยเนี่ย เอกสาร กดได้ไหม ไม่ได้ ไฟไม่มีอะไร อันนี้ผมวิ่งอยู่นะตอนเนี้ย คือวิ่งช้าจัดจัด ปิดประตูให้ด้วย แล้วเพลง เพลงหาย เปิดประตูก็ไม่ได้ ทำไมอยู่ๆเพลงหายอะ เปิดได้ปะ อุ๊ย ตกใจ เปิดเองเลย แถมยัง กลับมาที่เดิมด้วยนะครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร โอเค เสียงเพลงกลับมาละ สะดุ้งไปหมด เสียงจะดังไปไหนอะ นึกจะโผล่ก็โผล่ ไม่ทันเตรียมใจเลย โอ้ แล้วเสียงมันโคตรดังเลย ใครเปิดประตู เอาใคร อ๋อ ปิด ปิด โอเค โอเค อันนี้น้องเราแจ็คกี้นะ แจ็คกี้ หลอกพี่ทำไม <laughs> เอา เอา ลอง ลอง ลองไปเปิดประตูดีกว่า เอา เอา หยุดร้องไปแล้ว ทำไมหยุดร้องอะ โอเค ร้องอีกแล้ว เพลงกลับมาอีกแล้ว แม่งเอ้ย บรรยากาศมันทำดีมากนะครับ คือเสียงเพลงเสียงเดินอะไรแม่งดังจัด ดังมาก อีกแกอีกแกอีกแกเสียงอะไรอีกแกผมไม่หัน ผมไม่หันขึ้นไปข้างบนนะ เสียงนาฬิกาดัง อะไรอะเที่ยงคืนแล้วเหรอ เสียงนาฬิกาปลุกอีก มีด้วยเหรอ อุ๊ย ใครเปิดทีวี วอกกี้ทอกกี้หาย แม่ เปิดแล้วไม่ดูเปิดทำไมแม่ ฮัลโหล ปิดไม่ได้ด้วย ขวาเนี่ย หันขวานี่อาจจะมีอะไรหรือเปล่า มีไหม ฮึบ โอเคไม่มี ไปต่อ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  เปิดดิ เปิดไม่ได้ด้วย ไม่กอดเดินกลับเหรอ มีไหม มีไหม เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ย มีอะไรก็พูด มีอะไรก็พูดมา มาหายใจอัดไมค์แล้วก็วางสายอะไรวะเนี่ย
This breathing.
เสียงหายใจ แม่เหรอ
Mom?
เอาประตูเปิดแล้ว เรารู้ได้ยังไงว่าเป็นเสียงแม่ แค่หายใจก็รู้แล้วเหรอ แปลกจริงๆ ไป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 โอ้ เสียงลงบันไดแม่ง intense กว่าเดิมอีก ไฟกระพริบ ไฟเทค ไฟเทค F เสียงเก็บของมันดังมากเลยนะ คืออะไรอะไอชิ้นส่วนนี่เปล่าที่ว่าติดต่อวิญญาณอะไอตอนต้นเกมที่แม่งระเบิดใส่หน้า เก็บ ประตูเปิดอีกแล้ว อันนี้อะไรอะคันโยก คัทเอาท์โอเค คือมาห้องนี้ทีไรนะ เพลงแม่งหายตลอดเลย มันจะมีประเด็นปะเนี่ย เปิดดิ อุ๊ย ตกใจเสียงเปิดประตู มีรถของเล่น รถของเล่น ขับไปไหนครับ ฮัลโหล มีปะ เสียง <laughs> เสียงบิวมาขนาดนี้แต่ยังไม่เจออะไร หรือเจอแล้วแต่ไม่เห็น ไม่มีนะ ไม่มีนะ โคมไฟโยกเหมือนเดิม แม่มานอนในตรงนี้ โอ้โห ที่มีตั้งเยอะไม่นอน เอากล่อง ใส่รหัส เดี๋ยวนะ คือที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเลขให้ใส่แล้วเหรอ มีแบบ โอเค ที่เราเดินผ่านมาก่อนอันนี้มันมีเบาะแสด้วยเหรอ ให้เราแบบมาใส่เลขตรงนี้ ไม่มีนะ ตั้งแต่เดินมาเมื่อกี้ อะไรอะ ตู้เปิดอยู่ เป็นใครวาดอะน้องเราวาดเหรอ แต่เด็กเกินไปนะ โอเค อาจจะเป็นรหัสสี่ตัว เออ ใช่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 แหละ ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ไหนดูก่อน บ้านสีแดง มีเส้นสีชมพู โอเค สอง สีฟ้าก็เก้า สองเก้า แล้วก็สีเหลืองคือห้า สองเก้าห้า แล้วสีน้ำเงินคือหนึ่ง สองเก้าห้าหนึ่ง ใช่แล้วอย่างเงี้ย ใช่แล้ว ใช่เลย สองเก้า สอง มัน มัน มันกดยังไงอะ กดยังไงอะ สองเก้า เลขสองอยู่ไหนอะ สอง เก้า ห้า แล้วก็หนึ่ง เออ สวยงาม เก็บ เก็บกุญแจ กุญแจสีทองหรือเปล่า หรือขึ้นสนิมไม่รู้ แต่ว่าหลังจากที่เราเก็บกุญแจเนี่ย <laughs> มัน มันจะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย น่ากลัวจัง เสียงข้างบนมันเหมือนมีใครโยกอะไรเล่นนะ ไม่ดิ อาจจะเป็นโคมไฟก็ได้ โอ้ย มีอะไรไหม เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อีกแล้ว เปิดไม่ได้อีกแล้ว เดินกลับอีกแล้ว ฮัลโหลข้างบน ไม่มีนะ ไม่มีใครนะ วิ่ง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  โอ้ย กุญแจนี่ใช้กับประตูอะไร ประตูหน้าเหรอ ประตูหน้าหรือเปล่า แบบออกไปเลยอะไรอย่างงี้ ออก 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 ไม่ใช่ เพลงมึง เพลงมันจะบิ้วไปไหน นี่ไง ไปได้แล้ว บันได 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 เสียงบันไดแม่งเหมือนมีคนตามเลยวะ จริงๆนะ เสียงแม่งน่ากลัวมาก เฮ้ย อันนี้มันชั้นสองที่เรามีประเด็นนี่ว่ะ แล้วผมขึ้นมาเลยนะ แบบไม่คิดอะไรเลย My God My God My God เดินดิ ติดอะไร ทาง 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 เดี๋ยว มันเหมือนข้างล่างเลยปะ เนี่ยเหมือนเลย ขึ้นข้างบนลงข้างล่าง สวยงามฮะ ไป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 ครั้งนี้คงไม่มีอะไรใช่ไหมคัดเอาอะไร ทุกอย่างปกติ นั่นไงไฟเทค เก็บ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  ชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ประตูเปิดอีกแล้ว เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิมเป๊ะเลย ครั้งนี้มี มีแน่ มีใช่ไหม เปิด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  อ้าว มีแน่ฮะ จบเลย เอาอันนี้ อันนี้จบ demo แล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าชอบหรืออะไรยังไงก็ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ